สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูรายเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการหนังสือเสริมประสบการณ์เรื่องราวสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อข้อที่หนึ่งเพื่อให้เด็กๆได้บอกชื่อของเล่นและวัสดุที่ใช้ทำของเล่นจากตามที่กำหนดได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อให้เด็กได้รู้จักการสังเกตจำแนกประเภทของเล่นที่ทำจากไม้ จากพลาสติกและจากผ้าได้ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กคะ เด็กๆก็เปิดหนังสือไปหน้าที่สองกับหน้าที่สามเลยนะคะลูกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่านะคะนี่คือหน่วยที่หนึ่งค่ะ ก็บอกว่านะคะเรามาดูคำสั่งกันก่อนนะคะ ของเล่นของใช้หลายวัสดุค่ะ สนทนาจากภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพของใช้ที่ใช้นั่งเขียนหนังสือค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ของเล่นนี่เป็นของชอบเด็กๆใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ของเล่นเนี่ยเป็นของใช้รอบตัวเรามีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะเด็กขาทำจากวัสดุต่างๆกันเลย เช่นทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากไม้พลาสติกแล้วก็พวกผ้านะคะ เมื่อของเล่นเรามีแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งของให้ใช้ได้นานๆค่ะเด็กขาเด็กๆของเล่นเมื่อเราใช้แล้วเราต้องทำอย่างไรด้วยคะ ต้องเก็บให้เข้าที่ด้วยนะคะ แล้วก็เล่น ไม่หยาบนะคะ เล่นแบบเบาๆนะคะ เอาเรามาดูกันก่อนค่ะ นี่คือของเล่นนะคะ ของเล่นฝั่งนี้นะคะมีอะไรบ้างค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้ของชอบเด็กๆแน่นอนเลยนะคะ เรานะคะ ตรงนี้นะคะเป็นของเล่นที่ประดิษฐ์จากพลาสติกนะคะ ตัวนี้อ่านว่าพลาสติก พลาสติกนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆคะ เรามาดูของเล่น เด็กๆอันนี้ก็คืออะไรคะ หุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์นั่นเองนะคะ อ่านว่า robot Robot นะคะของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะเด็กคะเรามาดูนะคะ เอาฝั่งของเล่นก่อนนะคะลูก เอาดูนะคะ ของเล่นที่ทำจากผ้านะคะอ่า clothes clothes นะคะตัวของผ้าก็คือทำอะไรได้บ้างคะ หุ่นมือนั่นเองนะคะลูก หุ่นมือนี่ภาษาอังกฤษว่านะคะ puppet puppet นะคะอ่าต่อไปดูค่ะ อันนี้ทำจากผ้านะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูของเล่นกันต่อนะคะว่าทำมาจากอะไรได้อีกนะคะ ก็คือทำมาจากไม้นั่นเองค่ะไม้ภาษาอังกฤษว่า wood wood นะคะ ก็จากไม้ก็เป็นอะไรคะ ตัวต่อนะคะ ตัวต่อนั่นเองก็คือ jigsaws jigsaws นะคะเด็กคะ ฉะนั้นนี่คือเป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูยกมาให้เด็กๆได้ดูนะคะในหน้านี้นะคะที่จริงแล้วของเล่นนี่ทำได้หลากหลายรูปแบบเลย ต่อไปนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะเด็กคะมาดูกันต่อเลยนี่คือของใช้นะคะ ของใช้ที่ทำจากพลาสติกเรามาดูนะคะ มีอะไรคะ ถังน้ำนั่นเองใช่ไหมคะลูก ถังน้ำนี้นะคะ ภาษาอังกฤษว่า bucket bucket นะคะอ้าวต่อไปค่ะทำมาจากผ้านะคะก็เป็นของใช้เป็นอะไรคะเด็กคะเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดที่เราได้ใช้ใส่นั่นเอง อ่านว่า t-shirt t-shirt นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นของใช้ที่ทำมาจากไม้เช่นเดียวกัน คืออะไรคะเด็กคะ โต๊ะใช่ไหมคะ เก้าอี้นะคะที่เราใช้เรียนหนังสือนะคะ ใช้นั่งใช้เขียนหนังสือนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะคำว่าโต๊ะโต๊ะก็คือ table table นะคะ ต่อไปดูเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ก็คือ chair chair นะคะ เด็กๆลองสำรวจที่บ้านของเด็กสิคะะตอนนี้เราไม่ได้อยู่โรงเรียนนะคะ เด็กก็ลองสำรวจที่บ้านของเด็กๆดูว่าของเล่นของใช้ของเรานะคะ ที่ทำจากไม้นะคะจากพลาสติกนะคะจากพลาสติกหรือจากผ้านี่มีอะไรบ้างนะคะ เด็กลองสำรวจดู แล้วก็ลองนับดูนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปค่ะลูก เรามาดูนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เป็นการจำแนกของเล่นนะคะเรามาดูค่ะก็บอกว่าดูคำสั่งก่อนนะคะว่าทำอะไร เรามาดูนะคะ สนทนาและสังเกตภาพจำแนกประเภทของเล่น โดยเขียนพยัญชนะตามที่กำหนดลงไป ในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพนะคะลูก แล้วนะคะเด็กคะระบายสีให้สวยงามค่ะ เรามาดูกันนะคะ ของเล่นที่ทำจากนะคะ ดูเลยค่ะ นี่คือพลาสติกนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัวพอนะคะ พอพานนั่นเอง ตัวพอนะคะ ต่อไปค่ะทำมาจากไม้ สัญลักษณ์ที่เราใช้เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะก็คือมอนะคะ คือมอม้านั่นเองค่ะเด็กขาต่อไปดูตัวต่อไปนะคะ ผ้าค่ะ เราใช้สัญลักษณ์ก็คือผอผึ้งค่ะเด็กคะ เรามาดูกันเลยค่ะ คำว่านะคะดูภาพนะคะตัวนี้ ตุ๊กตาผ้า ตุ๊กตาผ้าฉะนั้นค่ะเด็กๆคะทำมาจากอะไรคะลูกทำมาจากผ้าใช่ไหมคะเราก็เติมอะไรลงไปในตรงนี้ค่ะลูกผอผึ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็ดนะคะเป็ดก็คือทำมาจากพลาสติกค่ะ พลาสติกไอ้เด็กๆเติมตัวอะไรลงไปคะลูกตรงนี้เติมตัวอะไรลงไปคะ พอพานนะคะเด็กขาพลาสติกก็สัญลักษณ์คือพอพานต่อไปค่ะ บล็อกไม้รูปสัตว์นะคะบล็อกไม้รูปสัตว์ฉะนั้นทำมาจากอะไรคะลูกทำมาจากไม้ฉะนั้นหนูต้องเติมอะไรลงไปคะเติมมอม้าลงไปเลยนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กคะต่อไปค่ะเรามาดูของเล่นกันต่อนะคะ รถไฟไม้ รถไฟไม้ฉะนั้นทำมาจากอะไรคะลูกทำมาจากไม้นั่นเองหนูต้องเติมอะไรลงไปคะลูกมอม้านะคะตรงนี้เติมลงไปเลยค่ะต่อไปค่ะภาพต่อไปนะคะ บ้านหนอนผ้า บ้านหนอนผ้าฉะนั้นคือทำมาจากอะไรคะเด็กคะทำมาจากผ้าหนูต้องเติมตัวลงไป ก็คือผอผึ้งนั่นเองนะคะลูกใส่ไปในช่องนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะต่อไปเลยนะคะ หุ่นมือผ้านะคะหุ่นมือผ้าฉะนั้นหนูต้องเติมอะไรไปอีกคะลูกผอผึ้งเช่นเดียวกันนะคะเติมตัวผอลงไปค่ะลูกต่อไปค่ะ ลูกบอลพลาสติก ลูกบอลพลาสติกไอ้หนูเติมไปไปคะ เติมตัวพอพานลงไปเลยเพราะว่าเขาบอกว่าทำมาจากพลาสติกนั่นเองต่อไปสุดท้ายสุดท้ายนะคะก็คือสกูตเตอร์ไม้สกูตเตอร์ไม้ทำมาจากอะไรคะลูกทำมาจากไม้ใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กคะให้เด็กเติมตัวอะไรไปคะลูกตรงนี้มอมานั่นเองเป็นอย่างไรคะเด็กคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ้าวเด็กก็คงทำได้เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะลูกเวลาระบายสีภาพนะคะตรงไหนที่เป็นช่องเล็กๆตามที่คุณครูเคยบอกเอาไว้ ให้ใช้สีไม้ได้เลยค่ะ อันไหนที่เป็นช่องที่ช่องว่างใหญ่ๆก็เราเติมแรงไปค่ะ ก็ใช้สีเทียนได้เลยค่ะเด็กคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆคงสร้างสรรค์ผลงานด้วยความสุขสนุกสนานกันนะคะลูกนะคะก็ค่อยทำนะคะ ขอให้ทุกคนได้มีความสุขดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ รักเลยค่ะทุกคนวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ